วิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐม เป็นวิทยาลัยเอกชนประเภทอาชีวศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ตั้งอยู่ที่ 80 ถนนไร่เกาะต้นสำโรง ตำบลพระประโทน อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม บนพื้นที่ 11 ไร่ 2 งาน 27 ตารางวา เปิดทำการสอนเมื่อพุทธศักราช 2526 บริหารงานโดย นายชโนไทย เงี่ยมสง่า ซึ่งเป็นผู้รับใบอนุญาต จัดโครงสร้างการบริหารงานแบ่งเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ 1. ฝ่ายวิชาการ 2. ฝ่ายบริหารและทรัพยากร 3. ฝ่ายพัฒนากิจการนักศึกษา 4. ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ตราสัญลักษณ์เป็นรูปวงกลม ภายในเป็นรูปเรือใบ ขนนก และองค์พระปฐมเจดีย์อยู่ในวงแหวน และมีฟันเฟืองครึ่งซีก ล้อมด้วยชื่อวิทยาลัย สีประจำวิทยาลัยคือ น้ำเงินชมพู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวิทยาลัยคือ พระวิษณุกรรม ต้นไม้ประจำวิทยาลัยคือ ต้นโพ
สวัสดีครับ ผมชโนไทยเงี่ยมสง่าตำแหน่งผู้รับใบอนุญาตนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ครอบครัวเทคโนโลยีนครปฐมนะครับ ประจำปีการศึกษา 2564 จริงๆในครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เรามาเจอกันในรูปแบบของออนไลน์ เพราะนั้นก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่อาจจะขาดตกบกพร่องอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ รูปแบบการเรียนการสอนของเทคโนตอนนี้ณตอนนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบก็คือออนไลน์กับ onsite นะครับ ต้องขออภัยถ้าพูดภาษาอังกฤษออนไลน์ก็เรียนแบบเจอกันทางหน้าจอนะฮะส่วน onsite ก็เจอกันในห้องเรียนนะครับ ซึ่ง ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ทางวิทยาลัยได้จัดรูปแบบการออนไซต์เนี่ยนะครับ ก็ คือเจอในห้องเรียนเนี่ยเราไม่จัดกันแบบกลุ่มแบบหนาแน่น จัดห้องไม่เกิน 20 คนนะครับ กระจายกระจายกันแบบนั่งกันแบบสบายๆนะฮะ ในการเรียนเทคโนนะครับ เราก็จะมีเกรดอยู่ 5 ระดับด้วยกัน นะครับ ก็เกรด 2 2.5 เกรด 3 3.5 และเกรด 4 ส่วน เกรดที่ต่ำที่สุดคือ 2 ถ้าต่ำกว่า 2 เนี่ยก็คือถือว่าไม่ผ่านนะครับ ถือว่าไม่ผ่าน เพราะว่าเราถือว่าขั้นต่ำสุดก็คือ 2 ได้ 1 กว่า 1.5 1.7 ถือว่าตกนะครับ เราถือว่าตกคนนี้เราเรียนให้ทราบ แล้วในระบบ ตัวย่อตัวอักษรตัวเรียนเราเนี่ย มันจะมีตัวที่สำคัญอยู่ 3 ตัว ซึ่งหมายถึงว่าต้องเรียนใหม่ ก็คือขอรอย่อมาจากขาดเรียน ขอปอย่อมาจากขาดปฏิบัติงาน และขอสอคือขาดสอบ อันนี้ รวมเรียนรวมแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็น คือติดศูนย์ เราถือว่าติดศูนย์ เพราะว่า ขาดเรียนกับขาดปฏิบัติการเนี่ยเรามันหมายถึงชั่วโมงบินเรามันไม่เพียงพอ เมื่อชั่วโมงบินมันไม่เพียงพอเนี่ยมันก็ทำให้การปฏิบัติงานของสายช่างเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่พอเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีความรู้จริง ถ้าไม่มีความรู้จริงไปซ่อมรถหรือไปเดินสายไฟหรืออะไรต่างเนี่ยมันไม่รู้จริงเนี่ย เราก็จะปล่อยท่านไปไม่ได้นะครับ เราก็ต้องให้ท่าน อยู่ในโรงเรียนจนมีความสามารถจริงๆ นะครับ ซึ่งหมายความว่าสาขาช่างเนี่ยต้องมีเวลาเรียนอย่างน้อย 70% นะครับ ส่วนสายพาณิชย์มีเวลาเรียนอย่างน้อย 60% นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของเรื่องของช่างฝีมืออะไรต่างๆ ประมาณนั้น เครื่องแบบ ของวิทยาลัยเนี่ยนะครับสำหรับสายพาณิชย์ก็จะเป็นเสื้อขาวผูกไทนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็ใส่กางเกงสีดำเป็นผู้หญิงก็กระโปรงดำนะครับ ไทก็จะเป็นไทของทางวิทยาลัยนะฮะปวชก็จะเป็นสีน้ำเงิน ถ้าเป็นปวสก็จะเป็นสีแดง ส่วน สายช่าง เนี่ยก็จะแบ่งมาเป็น3ชุดเสื้อช็อปนะครับสำหรับปวช สีดำสำหรับปี1นะครับ สีดำดำถับเหลืองเนี่ยทางวิทยาลัยก็ได้จัดให้นะครับ ส่วนสีปวช2ก็จะเป็นสีตามแผนกช่างนะครับ ก็คือช่างยนต์ก็สีน้ำเงิน ช่างไฟก็สีน้ำตาลแดง แล้วก็สถาปัตย์ก็สีเทานะครับ ก็จะเป็นส่วนของปี2ที่ส่วนใหญ่เขาใส่กัน และก็ปี3ก็จะเน้นไปที่เสื้อสีขาวนะครับ เสื้อสีขาวจะมีแถบเพราะเป็นเสื้อที่ต้องทำจบนะครับ เป็นเสื้อที่ต้องถ่ายรูปจบ เพราะฉะนั้นก็การแต่งกายก็จะเป็นแบบนั้น ส่วนกางเกงก็จะเป็นกางเกงสีดำเราอนุโลมให้เป็นกางเกงยีนได้ เหตุผลง่ายๆครับ เพราะบางครั้งเราต้องอยู่ใต้ท้องรถ ต้องปีนเสาไฟฟ้า นะต้องนั่งเขียนแบบบนพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าใส่กางเกงผ้าเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ค่อยสะดวกและไม่ค่อยดีนะครับเพราะนั้นเราก็อนุโลมให้เป็นกางเกงยีนได้ นะครับ นอกจาก เครื่องแบบอะไรต่างๆแล้วนะครับก็คงคิดว่าเข้าใจเรา ไม่เคร่งครัดเรื่องนั้นมากมายนักแต่ว่าต้องแต่งการถูกระเบียบ อะไรที่มันดีเราควรทำอะไรที่ไม่ดีมันก็อย่าทำนะครับ แล้วก็รบกวนให้นักศึกษาหรือผู้ปกครองเนี่ยนะครับแจ้งให้นักศึกษาทราบว่า ระหว่างครูกับรุ่นพี่เนี่ยอยากให้ฟังครูให้มากๆนะครับฟังครูให้มากรุ่นพี่บางทีเขาก็ดีนะครับบางทีเขาก็กลับด้วยไปด้วยอะไรต่างๆแต่บางทีตอนมามักจะทำให้ มันไม่ถึงโรงเรียนสักทีอะไรเลยนะครับเพราะว่าบางทีก็ชอบแวะกลางทางไปในทางที่ไม่ค่อยดีทำให้แทนที่จะได้จบ ก็อาจจะพลาดไปนะครับมีเด็กหลายคนบางทีมันไม่ ได้มีปัญหาเรื่องเรียนนะแต่มีปัญหาคือว่าตามรุ่นพี่แล้วก็มันกู่ไม่กลับ ก็ฝาก นักศึกษารุ่นใหม่แล้วก็ผู้ปกครองนะครับเพราะเราที่นี่อยู่กันแบบครอบครัวมีอะไรก็คุยกันตรงๆนะครับเพราะนั้นและจะไม่ค่อย เขาเรียกอะไรในเคร่งครัดในสิ่งที่เราผ่อนผันได้เราก็จะผ่อนผันอะไรที่ผ่อนผันไม่ได้ไม่ล้ำเส้นเราก็จะไม่ผ่อนผันอย่างนี้เราก็จะคุยกับผู้ปกครองกับนักศึกษาตรงๆ ส่วนที่เราควรจะติดต่อกันได้นะครับติดต่อกันได้ก็คือส่วนของเฟซวิทยาลัยนะครับเฟซวิทยาลัยเนี่ยจะเป็นเฟซที่รวบรวมข่าวสารทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น วันนี้จุดไหมสัปดาห์หน้าเมื่อไหร่สอบเราจะมีโปรแกรมอะไรเราจะจัดกิจกรรมอะไรต่างๆนี่นะครับก็ พูดง่ายๆเราก็จะใส่ข้อมูลต่างๆไว้ในเฟซเพราะนั้นก็อยากให้ติดตามเฟซของวิทยาลัยด้วย ชื่อเฟซก็ วิทยาเว้นวรรคลัยเทคโนโลยีนครปฐมนะครับ วิทยาเว้นวรรค ลัยเทคโนโลยีนครปฐมนะครับวันนี้ก็จะเป็นเฟซหลักนะครับเพราะว่าจริงๆเราก็มีหลายเฟซเคยใช้ชื่อเต็มๆแต่ปรากฏว่ามีทั้งซ้ำของรุ่นพี่รุ่นเพื่อน ศิษย์เก่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำไว้เยอะมันก็เลย กลายเป็นไม่ใช่เฟซวิทยาลัยไปนะครับซึ่งตอนนี้เราก็แจ้งนะครับ โดยจะมีอักษรภาษาอังกฤษย่อคือ N-TECHNO ด้วยนะฮะอันนี้จะชัดเจนนั่นคือเฟซของวิทยาลัย จะมีต่อท้ายด้วย N-TECHNO นะครับ ก็ แจ้งชี้แจงให้ ทราบกันแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือ นอกจากภาคเช้าที่เราเรียนนี้แล้วเรายังมีภาคสมทบนะครับถ้าท่าน ผู้ปกครองหรือ ศิษย์ปัจจุบันมีเพื่อนมีฝูงที่ทำงานแล้วอยากมีความประสงค์ที่อยากจะเข้าเรียนต่อนะครับแต่ว่าทำงานแล้วเนี่ยนะครับก็ ก็สามารถมาสมัครได้นะครับภาคสมทบก็เป็นวันภาคที่สำหรับคนทำงานใครใครจะเรียนวันอะไรเนี่ยก็มาคุยกันนะครับมามีอะไรมีว่างช่วงไหนอะไรยังไงนะครับก็มี แต่อยากให้มานะครับอยากให้มา เทคโนก็เราเปิดที่นครปฐมมาเกือบจะ50 ปีแล้วนะครับเพราะนั้นเราก็ ไม่ไปไหนอยู่นี่มาโดยตลอดนะครับรับผิดชอบเรื่องการศึกษาเรียนแล้วต้องจบจบแล้วต้องเก่ง เอาละครับเดี๋ยวเราคงจะให้ท่านพบกับท่านผู้อำนวยการอีกครั้งนะครับเพราะว่าจะได้ชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมการกู้การเรียนรู้การเรียนระบบอะไรต่างๆเป็นยังไง ส่วนสำหรับวันนี้เราเจอกันอีกที 14 มิถุนายนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้เลย สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนวรัตน์ศิริรสกุลเพชร เป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐมนะคะ ในฐานะผู้อำนวยการก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ไว้วางใจในวิทยาลัย ในการดูแลอบรมสั่งสอนบุตรหลานของท่านนะคะ ให้เป็น คนจบแล้วต้องเก่งเก่งแล้วมีงานทำนะคะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 นักเรียนนักศึกษาทุกคนจะต้องดูแลตัวเองในการเดินทางไปกลับจากบ้านถึงวิทยาลัยนะคะ สิ่งที่ควรปฏิบัติตนก็คือ 1. ประเมินความเสี่ยงของตนเองจากแอปไทยเซฟไทยก่อน 2. ปฏิบัติตนตามมาตรการ 6 มาตรการอย่างเคร่งครัด 3. ปฏิบัติตนตามประกาศและแนวทางป้องกันการแพร่ระบาดของ โรคติดต่อเชื้อโควิดนะคะ ของวิทยาลัยอย่างเคร่งครัดค่ะ ประจำปีการศึกษา 2564 นะคะ กำหนดการเปิดภาคเรียน ที่ 1 วันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2564 สิ่งที่นักศึกษาจะต้องปฏิบัติเมื่อมาถึงวิทยาลัย 1. พบอาจารย์ที่ปรึกษาหัวหน้าแผนก 2. รับหนังสืออุปกรณ์การเรียน 3. รับตารางสอน แล้วก็เข้าเรียนตามปกติ 4. สำหรับนักศึกษาที่ประสงค์จะกู้เงินก็ติดต่อทางอาจารย์ได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามาขออธิบายเรื่องของหน่วยงานนะคะ ที่รับผิดชอบว่าหน่วยงานการเงินก็คืออาจารย์ยุพินเป็นผู้รับผิดชอบ อาจารย์กฤชพรนะคะ ในการชำระเงินของวิทยาลัย ผู้ปกครองสามารถชำระได้2ช่องทางคือ 1. ชำระด้วยตัวเองนะคะ ติดต่อห้อง 511 นะคะ เมื่อเราชำระเรียบร้อยแล้วทางการเงินก็จะออกใบเสร็จให้นะคะ 2. ผ่านระบบธนาคารนะคะ บัญชีคือบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 593658 นะคะ เป็นบัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชีนายชโนไทยเงียมสง่าผู้รับอนุญาตนะคะ หลังจากที่เราโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่ควรปฏิบัติในการโอนเงินคือ 1 จะต้องระบุชื่อนะคะนามสกุลสาขาของนักศึกษาในใบโอนเงินให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งเอกสารการโอนเงินนั้นเข้า QR code หรือทางเฟซของวิทยาลัย แล้วก็ทำการชำระเงินภายวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ของทุกเดือน 3. การเรียกเก็บเงินนะคะหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆนอกเหนือจากค่าเทอมแล้ว ทางวิทยาลัยก็จะมีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้า การชำระเงินทุกครั้งนะคะ จะต้องผ่านเจ้าหน้าที่การเงินเท่านั้นนะคะมิฉะนั้นทางวิทยาลัยจะไม่รับผิดชอบ 5. การทำประกันอุบัติเหตุนะวิทยาลัยก็จะทำประกันอุบัติเหตุให้นักศึกษาทุกคน 6. การทำบัตรนักศึกษาใหม่นะคะ วิทยาลัยก็จะจัดทำให้นะคะทุกคนเลยนะคะ งานกยศเป็นงานที่เหมาะสำหรับนะคะนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนนะคะ ครอบครัวมีปัญหาเรื่องทุนการเรียนนะคะ ก็สามารถมาติดต่ออาจารย์ธวัชชัยได้ ซึ่งเขาเป็นผู้ดูแลงาน ขั้นตอนในการปฏิบัติขั้นที่ 1 นักเรียนนักศึกษาที่สนใจก็มาติดต่อห้อง 515 ขั้นที่ 2 ศึกษาปฏิบัติตามขั้นตอนที่ทางกยศกำหนดไว้ ขั้นตอนที่ 3 นักเรียนนักศึกษาที่ได้รับอนุมัติให้กู้ยืมเงินแล้วนะคะ เมื่อมีการทำสัญญาเรียบร้อยแล้ว จะต้องมีการทำกิจกรรมจิตอาสา 20 ชั่วโมงต่อภาคเรียนหรือ 40 ชั่วโมงต่อปี งานกิจกรรมอาจารย์ดูแลคืออาจารย์รัชยานะคะ นักเรียนนักศึกษาระดับปวช และปวส ทุกคนนะคะ จะต้องเป็นสมาชิกอวท ส่วนวิชาลูกเสือก็จะเป็นนักศึกษาระดับปวช ชั้นปีที่ 1 ทุกสาขาที่ต้องเรียน ถือเป็นวิชาบังคับตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ 2. การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่วิทยาลัยกำหนดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าแถวตอนเช้า กิจกรรมต่างๆ ที่อวทเป็นผู้จัดขึ้นวันสำคัญต่างๆ ทางศาสนาที่ทางวิทยาลัยจัดขึ้น นักศึกษาก็ต้องมีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ งานปกครองนะคะ ผู้รับผิดชอบคืออาจารย์แหลม แล้วก็ร่วมกับอาจารย์ที่ปรึกษาทุกท่านนะคะ ก็คือขั้นที่ 1 ก็คืออาจารย์แต่ละท่านจะสังเกตพฤติกรรม นักเรียนนักศึกษาว่ามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือเปล่า ถ้าพบแล้วก็จะแจ้งให้ผู้ปกครองและหน่วยงานสาธารณสุขหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ 2. ติดตามพฤติกรรมของนักเรียนนักศึกษาให้อยู่ในความเป็นระเบียบของวิทยาลัย 3. การแต่งกายในเครื่องแบบ นักศึกษาของวิทยาลัย คุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตไม่สวมแมสนะคะ ผู้ปกครองได้รับฟัง ท่านผู้รับอนุญาต และท่านผู้อำนวยการ ได้กล่าวเบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีสอดแทรกงานหลายๆด้านรวมกันสำหรับงานวิชาการเราก็คงจะพูดแบบคร่าวๆ จนกว่าจะพบนักศึกษาด้วยตนเองนะคะ นักศึกษาก็จะทราบรายละเอียดอีกขั้นตอนหนึ่ง วิทยาลัยของเราเนี่ยเป็นวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกของจังหวัดนครปฐม สาขาที่เปิดเรียน มีทั้งหมด 7 สาขาด้วยกัน ทั้งระดับปวช และก็ปวส แต่ละสาขาเราก็มีอาจารย์ประจำสาขา ซึ่งเมื่อนักศึกษาเข้ามาสู่ระบบแล้วก็จะได้พบ กับอาจารย์ประจำสาขา แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาเรียนในวิทยาลัย ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย เราเห็นว่าเราจะเริ่มเรียนกันตามนโยบายของภาครัฐก็คือวันที่ 14 มิถุนายน 2564 เราก็ตั้งใจว่าเราจะมีการระบบการเรียนการสอนใน on air ในสถานศึกษา คือเข้ามาเรียนแล้วก็พบอาจารย์ผู้สอนแต่ละวิชานะคะในสถานศึกษา แต่ถ้าเกิดสถานการณ์นะคะไม่เรียบร้อยมีการขัดข้องในโอกาสข้างหน้า สถานการณ์โควิดไม่ดีขึ้น เราก็อาจจะใช้ ระบบออนไซต์นะคะเรียนในระบบออนไลน์ ซึ่งนักศึกษา ที่ปรึกษาและอาจารย์ประจำวิชาจะเป็นคนที่ประสานงานไปยังนักศึกษานะคะ นักศึกษามีปัญหาอะไรก็สามารถพูดคุยกับ อาจารย์ประจำวิชาหรืออาจารย์ที่ปรึกษาได้ นะในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอน เรื่องปัญหาทางด้านการปกครองนะหรือปัญหาอื่นๆที่นักเรียน ขัดใจไม่สามารถที่จะ รับผิดชอบในเรื่องนั้นได้ก็ปรึกษาอาจารย์ประจำ วิชาหรืออาจารย์ที่ปรึกษาได้นะคะการเรียนการสอนของเราเนี่ยนะ เราใช้ในระบบที่เราส่วนใหญ่ก็พบนักศึกษาเป็นหลักใหญ่ นะ นอกจากเหตุโอกาสที่ขัดข้องเราจึงใช้ระบบออนไลน์นั้นกิจกรรมที่มีควบคู่กับเรื่องของการเรียนการสอนก็มีอยู่2กิจกรรม ที่บังคับนะคะก็คือกิจกรรมลูกเสือ และมีกิจกรรมพิเศษอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งเราได้รับเกียรติจากวัฒนธรรมจังหวัดนะให้มาเปิดดำเนินกิจกรรมครั้งนี้ก็คือกิจกรรมคลินิกคุณธรรม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้ทางด้านธรรมศึกษา มีพระอาจารย์จาก วัดพระปฐมเจดีย์มาเป็นผู้ที่ให้ความรู้ นะคะ อันนี้ก็สามารถท่านก็พระคุณเจ้าพยายามที่จะมาขัดเกลา นะคะ ความรู้สึก ความคิด ของนักศึกษาให้เป็นผู้ที่มีจิตสำนึก และจิตอาสาต่างๆนะคะ สำหรับเรื่องของ วิชาการนะก็คงจะมีเท่านี้นะคะ หากผู้ปกครองนักศึกษาต้องการอยากจะทราบรายละเอียด ก็สามารถติดต่อผ่านมายังเบอร์ของโรงเรียนได้นะคะ เราก็ยินดีที่จะตอบในทุกๆเรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2564 อาจารย์ชื่อภานุพงษ์ จันละมาศ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐม จากสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในปัจจุบันมีกันอย่างแพร่หลาย ทำให้การปฐมนิเทศ การศึกษา 2564 ในครั้งนี้จึงต้องมีการจัดในระบบออนไลน์ เพื่อพบปะกับนักเรียนนักศึกษาทุกคน ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอต้อนรับ นักเรียนนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2564 ทุกคน ในส่วนของอาจารย์ อาจารย์จะทำการชี้แจงในเรื่องของระเบียบการแต่งกาย ให้นักเรียนนักศึกษาใหม่ได้ทราบ 1. เรื่องของทรงผม ทรงผมต้องเป็นรองทรงต่ำ ไม่ไว้รากไทร 2. เสื้อช็อปจะเป็นลักษณะของเสื้อช็อปสีขาว ซึ่งนักเรียนนักศึกษาจะได้รับจาก วิทยาลัย ส่วนแถบสีตรงกระเป๋าจะเป็นลักษณะของ สาขาวิชาที่นักศึกษาได้ทำการเรียน ทำการศึกษา นั้นๆ 3. กางเกง นักศึกษาต้องสวมใส่กางเกงสีดำ สแล็กสีดำ ส่วนถามว่ากางเกงยีนสีดำ ขึ้นอยู่กับวิชาหรือรายวิชา ซึ่งอาจจะเป็นภาคปฏิบัติ อาจจะมีความเสี่ยง ในลักษณะของการฉีกขาด การไหม้ การติดไฟ ดังนั้นขอให้นักศึกษาทุกคนขึ้นอยู่กับอาจารย์ผู้สอน ในรายวิชานั้นๆด้วย รองเท้าและถุงเท้า นักเรียนนักศึกษา ต้องสวมใส่รองเท้าสีดำ ไม่มีลวดลาย ซึ่งอาจจะเป็นรองเท้าหนังสีดำ หุ้มส้นได้ ไม่มีลวดลายใดๆทั้งนั้น นะครับอันนี้คือการแต่งกายที่ถูกต้องของวิทยาลัย ขอให้นักเรียนนักศึกษาและผู้ปกครองได้ทราบ และก็ เตรียมตัวเพื่อจะทำการเปิดภาคเรียนในวันที่ 4 มิถุนายน 2564 และช่วงนี้ใกล้จะเปิดเทอมเข้ามาทุกที ด้วยวิทยาลัย ครูและบุคลากร ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของนักเรียนนักศึกษาและผู้ปกครอง วิทยาลัยจึงขอความร่วมมือผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษา งดเดินทางออกนอกพื้นที่ เพื่อความปลอดภัยในการติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 ทั่วกัน ดังนั้นในส่วนของอาจารย์ ชี้แจงในเรื่องของกฎระเบียบ การแต่งกาย เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ทราบ ดังนั้นวันที่ 14 มิถุนายน เรา ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัย และมาเป็นครอบครัวเดียวกัน และเปิดเทอมภาคเรียนที่ 1 2564 เจอกันครับ